สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายเด้อวันนี้พี่วาดต่างแดนเด้อเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วเด้อจากอ่าฮักนะเจแปนเป็นพี่วาดต่างแดนวันนี้ก็จะมาอัดคลิปเล่าเรื่องประสบการณ์การกักตัวที่เมืองไทยนะคะให้เพื่อนๆฟังก็ไม่มีรูปภาพอะไรให้ลงหรอกแต่ก็มีวิดีโอสั้นๆนิดนึงก็คือการรีวิวอาหารนะคะแล้วก็ อ่ารีวิวนิดๆหน่อยๆนะคะมีรูปนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าตอนนั้นไปก็ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายคลิปเพราะว่ามันมันวุ่นวายด้วยหลายๆหลายๆอย่างนะคะเราเดินทางคนเดียวด้วยแล้วก็อ่าต้องไปกักตัวต้องทำเอกสารอะไรคนเดียวแล้วครั้งแรกที่เราบินมาโตเกียวเพื่อบินไปที่เมืองไทยนะคะจากเกาะโอกินาวามาโตเกียวนะคะเพื่อบินไปที่เมืองไทยเนาะแล้วมันก็เป็นแบบ คือเราไม่เคยเดินทางคนเดียวเนาะว่าง่ายๆเราก็ไม่เคยเดินทางคนเดียวแล้วทีนี้เราต้องเดินทางคนเดียวเพื่อมาที่โตเกียวแล้วก็มาพักหนึ่งคืนแล้วก็ต้องบินบินไปในคืนต่อไปนะคะ อันนี้ก็มื้อนี้ก็มี ของกินเล่นหน่อยๆนะคะกันเขิน <laughs> เว้าไปนำเว้าไปนำเนาะอ้าวขอเป็นเว้าภาษาอีสานได้สำหรับคนที่เข้ามาเนาะเป็นคนไทยหรือบ่เข้าใจภาษาอีสานก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะหลายคนคงรีวิวไปแล้วเนาะแต่ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ที่เราเจอด้วยตัวเราเราเองนะว่ามันเป็นจั่งใดนะคือคือหลายคนก็บอกว่าเออเมื่อใดจะทำคลิปลงสักทีเมื่อใดจะทำคลิปลงสักทีเอาเว้าซื่อๆมันวุ่นวายมันยุ่งยากอีหลีกว่าสิได้ออกมาได้นะคะ นี่ก็มุมมุมนะคะมุมในห้อง <laughs> อันนี้ก็กักตัวเหมือนกันนะคะเดี๋ยวมาเล่าอีกทีเรื่องกักตัวที่นี่นะคะให้มันให้มันผ่านพ้นไปก่อนอ่าสำหรับที่กักตัวที่ไทยเราก็ติดต่อกงสุลเนาะว่าเออว่าเราจะขอกลับไปที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็เราก็ขอดำเนินเรื่อง ขอดำเนินเรื่องแล้วก็ยื่นตั๋วเครื่องบินไปพอได้ตั๋วปุ๊บ เราก็ได้วันวันที่เขาก็จะมาบอกทางเมลนะคะว่าเออวันเดินทางวันนั้นวันนี้นะแล้วเราก็จองตั๋วไปที่โตเกียวเพื่อไปพักไว้พักคืนนึงก่อนที่จะเดินทางจะได้ไม่เหนื่อยนะคะแต่ว่าก็เดินทางคนเดียวพักโรงแรมคนเดียวเดินทางคนเดียวพักโรงแรมคนเดียวนั่งรถไฟฟ้าคนเดียวนะคะตอนนั้นช่วงนั้นประเทศยังไม่ปิดก็ไปได้นะคะ อ่ารวบยอดเลยพอเราไปถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิ ปึ๊บก่อนที่เราจะเข้าไปนะก่อนที่เราจะเข้าไปมันก็จะมีเอกสารสอบถามเรานู่นนี่นั่นที่กรมตม.ญี่ปุ่นนะคะเขาจะสอบถามเราว่าอันนั้นน่ะคือแบบด่านที่ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องน่ะด่านสำคัญมากเลยเพราะเขาจะถามว่าแล้วคุณจะกลับไปทำอะไรคุณจะกลับประเทศเมื่อไหร่ เอ่อคุณรู้ไหมช่วงนี้มันโควิดนะคุณไม่สามารถกลับมาได้นะแล้วคุณกลับเพราะอะไรเหตุผลอะไรต้องเป็นเหตุผลสำคัญนะเพื่อนๆถึงจะกลับได้วาดอ่าให้เหตุผลไปว่าพ่อวาดไม่สบายนะคะก็คือพ่อไม่สบายจริงๆก็ให้เหตุผลไปแล้วเขาก็ถามว่าทำไมคนไทยให้เหตุผลว่าพ่อไม่สบายเยอะมาก เออวาดก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนไทยให้เหตุผลว่าพ่อแม่ไม่สบายอยากจะตอบเขาไว้ว่าก็คนไทยเป็นคนพุทธเมืองพุทธกตัญญูตกตะเวทีต่อพ่อแม่ธรรมดาพ่อแม่ป่วยเราก็กลัวเราอยู่ไกลใช่ไหมแล้วก็กลัวจะไม่ได้เจอหน้าพ่อแม่ใช่ไหมช่วงนั้นวาดเครียดมากเลยก่อนที่ว่าจะขอขอกลับเมืองไทยเพราะว่าวาดเครียดมากเลยวาดเหมือนจะเป็นแบบ โรคซึมเศร้าวาดก็เลยต้องรีบกลับไป พอวาดกลับไปปุ๊บเขาก็จะมารอรับที่สนามบินเลยนะคะสนามบินสุวรรณภูมินะคะทุกคนก็เคยดูในคลิปรีวิวของคนอื่นเนาะเออก็มานั่งรอแล้ว ปรากฏว่าเขาก็จะถามว่าคุณอาการคุณเป็นไรมั่งไหมคุณมีโรคประจำตัวอะไรมั่งไหมที่หมอเขาเขาก็ถามเราเนาะเราก็บอกว่าเออเราก็มีอาการน้ำมูกจามนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็เลยกักตัววาดเลย <laughs> กักตัวไม่ให้ไป วาดก็เลยว่าเอ้า อะไรงงไม่มีไข้นะ พอนั้นทุกคนก็คนอื่นเขาก็ผ่านไปหมดนะคะเขาก็ไปกักตัวที่โรงแรมนะคะเหลือวาดกับคนที่เหลืออยู่ประมาณเก้าคนนะคะ เก้าคนนี้มีอาการก็คือมีน้ำมูกมีไข้ก็เลยต้องกักตัวเพื่อจะพี่เพื่อที่จะ แยกนะคะให้ไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะเพื่อตรวจอีกทีนะคะตรวจอีกทีรอฟังผลคือตรวจแล้วเนี่ยก็ต้องรอฟังผลด้วยค่ะคือให้ตรวจโควิดนะณตอนนั้นเลยณตอนที่ลงมาจากเครื่องเลยสำหรับคนที่มีอาการนะที่มามาจากเมืองไทยนะ ลงปุ๊บ ตรวจโควิด ให้ไปฟังผลรออาการของวาดอ่ะเขาก็จะแบ่ง เป็นคู่คู่ไปเขาจะแบ่งเออสามคนสามคนไปเพื่อที่จะไปโรงพยาบาลนะของวาดก็ได้อยู่โรงพยาบาลอะไรอะสมุทรสาครหรือสมุทรปราการเนี่ยวาดก็จำไม่ได้นะแล้วก็ขี่รถค่ะทุกคนได้รถตู้อย่างดีเลยวาดได้รถอะไรรู้ไหมรถปอเต็กตึงค่ะ <laughs> มารับ <laughs> ไปกันสามคนมีน้องมีน้องที่อยู่สกลคนนึงแล้วก็น้องที่อยู่ อ่าเชียงรายหรือเชียงใหม่ไม่รู้นะคะคนนึงมาสอบทหารอีกคนนึงก็กลับบ้าน กลับบ้านแล้ววาดก็กลับบ้านเหมือนกันคนนั้นก็กลับบ้านเขาเขากลับถาวรแต่อีกคนนึงเขามาสอบทหารแต่เราเนี่ยกลับไม่ได้ถาวรแล้วเราก็จะกลับมาญี่ปุ่นอีกใช่ไหมคะเออแล้วก็ไปกันน้องคนผู้หญิงก็เลยสงอ่าว่าก็ถามน้องทำไมต้องโดนกักตัวแล้วเป็นเพราะอะไรมีไข้เหรอตรวจไข้ได้สามสิบ เจ็ดจุดห้า เขามีไข้ เออ แต่จริงๆอ่ะเขาเมาแฮงก์ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ แล้วเขากินเหล้านะคะ อันนี้เรื่องนี้บอกเลยนะ สำหรับใครที่จะเดินทางนะคะ ในเครื่องบินเขาจะมีแจกเหล้าฟรีเนาะ เออ อย่ากินนะคะ เพื่อนๆ กินเสร็จแล้วตัวเราร้อน พอเราลงจากเครื่องเขาวัดแอลกอฮอล์ เขาวัดไอ้อุณหภูมิในร่างกายเรา แล้วมันก็เป็นไข้นะคะ มันเหมือนเป็นไข้ แต่จริงๆไม่ได้เป็นไข้นะ แล้วก็ไปนอนที่โรงพยาบาลนะคะ นอนโรงพยาบาลรอฟังผล โรงพยาบาลก็ดีนะคะ มี Wi-Fi มี อ่า มีแอร์นะคะ แต่ก็เป็นโรงพยาบาลเก่าๆนะ เออ ว่าก็ไปนอน แล้วตอนเช้าก็เขาก็ส่งข้าวหน้าห้องนะคะ เขาก็ไม่เข้ามา เขาก็วัดไข้วัดอะไรเรา แล้วก็ถามว่าเรามาทำอะไรที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เรามีบัตรประกันสุขภาพไหม ประกันประกันสามสิบบาทไหม ซึ่งตัววาดเนาะอยู่ญี่ปุ่นมานานแล้ววาดไม่มีบัตร บัตร บัตรประกันสุขภาพนะ แต่มีบัตรประกันสามสิบบาท เขาก็เอาชื่อเราเข้าไปใช่ไหม แล้วอ่า แล้วหลังจากนั้นเขาก็ อ่า ให้เรานอนพักรอฟังผล เขาบอกว่าฟังผลพรุ่งนี้นะ จะได้พรุ่งนี้นะ อะไรเงี้ย เออ พอฟังผลตรวจไม่เป็นโควิด ก็จะให้เรากลับไปกักตัวที่โรงแรมนะ เออ พอเราฟังผลเสร็จแล้วเนาะ ก็ได้ไปกักตัวที่โรงแรม แล้วเขาก็ให้เราเช็คอิน ให้เราโหลดของโรงแรมในกลุ่มกรุ๊ปโรงแรมนะคะ แล้วก็โหลดของ อ่า ที่ว่าตรวจโควิดของเมืองไทยด้วยนะคะ โหลด ให้โหลดสอง สองอย่างนี้ให้โหลดนะคะ โหลดแอป เขามี Wi-Fi ให้เพื่อนๆไม่ต้องห่วง มี Wi-Fi ให้บริการอย่างดีนะคะ พอไปถึงโรงแรม พอไปถึงโรงแรมแล้วก็เขาก็ให้ทำ เขาก็เอาของ เขาก็บอกว่าคนไหนเอาแอลกอฮอล์มาให้ฝากไว้ที่กับโรงแรมนะคะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ อ่า ให้เบียร์อะไรอย่างเงี้ย มีสิ่งที่ผิดกฎหมายก็คือพวกแอลกอฮอล์ เหล้าแอลกอฮอล์ให้ไว้ที่ฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ พอเราออกไปเขาก็จะคืนให้นะคะ พอหลังจากนั้น อ่า ก็ไปกักตัวในห้องโรงแรมนะคะ สิบสี่วันนะคะ อืม ตอนช่วงระยะเวลากักตัวว่าทำอะไร ว่าก็เล่น TikTok บ้าง ว่าก็ดู YouTube บ้าง มีทีวี มี อ่า อะไรให้ครบทุกอย่างนะคะ ตามที่เขารีวิวนะคะ อันนี้ว่าจะไม่ ว่าจะเอาสั้นๆเนาะ ในห้องว่ามีอะไรมั่ง เขาก็ส่งข้าวหน้าห้องทุกๆวันนะ ว่าจะเข้าไปส่องดูตรงที่ อ่า รูนะคะ เพื่อไม่ให้เบื่อนะ เอาไปดูว่ามีใครเดินผ่าน ไปผ่านมา <laughs> แล้วก็ดูหน้าต่างบ้างนะคะ บังเอิญห้องบ้านมันกว้างใช่ไหม แล้วว่าก็วิ่งเล่นอยู่ในห้องนะคะ ออกกำลังกายวิ่งไปวิ่งมา อืม โทรคุยกับเพื่อนบ้าง เล่นเน็ตบ้าง เล่นเฟซบ้าง เล่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ให้เราเหนื่อยนะคะ แล้วก็ไม่ให้เราเหงาเนาะ แล้วเขาให้วัดไข้ทุกวันนะคะ ตอน อ่า แปดโมง แล้วก็ อ่า สองทุ่มนะคะ ให้วัดไข้ แล้วก็เช็ครายงานในกลุ่มไลน์ที่โรงแรม แล้วก็รายงานในกลุ่มไลน์ที่ อ่า อ่า อะไรนะคะ ของโควิดนะคะ วาดก็ไม่รู้ชื่อ วาดก็ลืมชื่อเนาะ เออ ก็ให้ไลน์ส่งไลน์ทุกวัน ทุกวัน มันจะมีสัญญาณเตือนให้เราโหลดแอปนี้มา แล้วก็จะมีสัญญาณเตือนตลอด เพื่อเราจะไม่เหงา เราก็หาอะไรทำค่ะเพื่อนๆ แล้วเขาก็จะมีแบบว่าคุณหมอโทรมาถามว่าสุขภาพจิตเราเป็นยังไง แล้วก็เราก็เล่าสุขภาพจิตเราไป ตอนที่วาดอยู่ญี่ปุ่นอะ วาดเครียดมากเลย เพราะว่าวาดกลัวว่าจะไม่ได้กลับเมืองไทยอีกแล้วนะคะ วาดคิดเลย วาดกลัวมากว่าจะไม่ได้กลับเมืองไทย เพราะว่าเครื่องบินไม่บิน อะไรก็ไม่บิน คือวาดมีแผนอยู่แล้วว่า วาดจะกลับเมืองไทยประมาณเดือนสี่นะคะ แต่ผลสุดท้ายวาดกลับได้กลับเดือน อ่า เดือนเจ็ด เดือนเจ็ดกรกฎานะคะ เพราะว่าตั๋วเครื่องบินก็ cancel หมด วาด cancel วาดเครียดมากเลยที่ไม่ได้กลับเมืองไทย วาดเครียดมากเลย วาดกลัวว่าจะตายอยู่ที่ญี่ปุ่น วาดไม่ได้กลัวว่า ว่าจะตายอยู่ที่เมืองไทยเนาะ คือเราเป็นคนไทยอ่ะ เข้าใจไหม บ้านเกิดเราอยู่ประเทศไทย ถึงเราจะอยู่นี่มานานยังไง เราก็อยากจะไปตายที่เมืองไทย เอาพูดจริงๆ ไม่อยากตายอยู่ที่ต่างประเทศ เพราะว่ากลัวเป็นผีแล้วคุยกับคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> เออ ไม่รู้ใครคิดเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆแบบไม่อยากอยู่ คืออยากอยู่ แต่ว่าไม่ ไม่อยากตายอยู่ที่เนี่ย อะ ยังไงฉันตาย ฉันก็ขอไปตายที่เมืองไทยดีกว่าไหม เออ วัดคิดอย่างนี้เนาะ อย่างน้อยก็ได้เจอหน้าพ่อแม่ญาติพี่น้องหน่อย เออ บอกลา แล้วถ้าเราตายที่นี่แล้วใครจะมางานศพเรา ใช่ไหม ว่าก็เหลือแต่กระดูกแล้ว <laughs> ว่าอย่างนี้ คืออันนี้เพื่อนๆอย่าเศร้านะ อย่าคิดมากนะ อันนี้ฟังเป็นพอขำๆเนาะ วัดมาเล่าให้ฟังเนาะ อ่า เดี๋ยวมันจะยาวเนาะ เพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็แปดนาที เก้านาทีแล้วเนาะ เพื่อนๆฟังหน่อยนะนิดนึง แล้วหลังจากนั้นนะ หลังจากนั้นเขาก็มาตรวจมาอะไรเรา เวลาเราอยากจะกินอะไรนะคะ เราสั่ง สั่งได้นะคะ เซเว่น อะไรเงี้ย เขาจะมีของขายในโรงแรม แต่ละโรงแรมมันไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ ว่าถามเพื่อนคนอื่น เขาไม่เหมือนกันนะ สั่งของในเซเว่นได้ แต่เขาห้ามนะคะ ห้ามสั่งของหมักของดอง ปลาร้าก็ห้ามกินนะคะ แล้ววันนั้นว่าสั่งปลาร้าไป เขาก็ไม่ให้ ให้เรานะ เขาก็ไม่ซื้อให้เราเลยนะคะ กาแฟเขาก็สั่งได้นะคะ แต่ว่าเราต้องสั่งแบบร้อนนะคะ ไม่มีน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าน้ำแข็งมันจะละลายกว่าเขาจะมาส่งให้เรา สมมุติว่าเราสั่งตอนเช้า เขาจะมาให้เราตอนเย็นนะคะ ก็คือ เออ เราก็เลย เลยต้อง เลย เลยได้กินแต่กาแฟร้อนนะคะ แล้วก็สั่งกาแฟแบบชงเอา ถ้าโรงแรมบางโรงแรมก็มีกาแฟให้นะคะ บางโรงแรมมันไม่เหมือนกันนะ โรงแรมที่วาดอยู่มันไม่มีกาแฟนะ แต่น้ำก็มีให้นะ น้ำมีให้กะ อ่า อ่า กาแฟไม่มีนะคะ แล้วก็มีของใช้พวกเจลล้างมือ แล้วก็สบู่อะไรเงี้ยมีให้ค่ะ แล้วส่วนซักผ้านะคะ ซักในห้องนะคะ เพื่อนๆซักในห้อง ซื้อแฟบสั่งแฟบ แล้วก็มาซักในห้อง แล้วก็ตากที่ระเบียงนะคะ ว่าทำอย่างนี้ตลอดนะคะ เดี๋ยวมาเล่า อี พี ตอนตรวจรอบสอง แล้วก็ออกไปนะคะ อ่ะ แค่นี้ก่อนนะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ อี พี หนึ่งนะคะ